สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ว่าตามเลขเนาะ
ฮานอยครับ
เลขฮานอยเนาะรวมน้อยนะครับอืม
ค่ะ
ว่านนะก็ถือว่าโชคดีนะครับว่านบอลเลยก็ลงเลขเล่าซีโตของพอลลี่
ค่ะ
ลงให้น้ำทางช่องมาเลยปันโชคเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเลขเล่าซีโตพอลลี่กับเขาน้ำเด้อนะครับ
อืม
ก็ถือว่าสุดยอดดีเนาะ เห็นว่าซีโต นะครับ ก็ออกเต็มๆนะครับ วันนี้ก็มาตามต่อสำหรับเลขร่วมนะครับ แล้วก็เลข ชุดทอนละ ชุดเจาะนะครับพอลี่อืม
ค่ะ
เอามาเบิ่งผลงานของวันที่ห้าที่ผ่านมาครับ
เออ ชุดรวม
เจ็ดแปดนี่ไปเข้าลาวพัฒนาเนาะพอลี่เนาะ
ค่ะชุดรวม
ครับครับ
อ่า เดี๋ยวลาวพัฒนาออกแปดเจ็ดเนาะออกตัวกลับส่วน สองแปดเก้าเจ็ดแล้วก็สองหนึ่งเนาะก็อาจจะเข้าร่วมน้อยนะครับน้อยหลายๆน้อยละนะครับก็ถือว่าเข้าดีถึงสี่จุดเลยนะ
ครับ ครับ
อืมแต่ว่าเบิ่งส่วน เลขชุดเจาะเขามีหยังเขาบ่ก็ลองเบิ่งกันนะครับ
ชุดเจาะอันนี้กา นี่ครับ
เจาะเฉพาะกิจเขานะครับ เด่นเลขเด่นเนาะเขาหกเด้อนะครับแต่ว่าพอดี จับบ่ได้เนาะออกหกห้าเด้อนะครับ
ครับครับ
ถ้าสตาร์กับเด่นหนึ่งก็มาอีหลีเนาะนะครับ อ่าพอดีอันนี้ว่าเขาเนาะแต่ว่าเด่นเขานะครับสำหรับ
ครับ
เลขชุดลาวสตาร์เฉพาะกิจนะครับ เด่นมาแรงดีพอดีของพอดีเนาะเขาดีมากเลยนะครับเขาถึงลาวสตาร์เขาถึงเฉพาะกิจ
ครับ
มาเบิ่งส่วนของเลข อ่ายอดนิยมพอดีเนาะ
ไอ้ ยอดนิยม
ก็มาแรงคือเก่าอยู่
ครับยังไม่แห้งอยู่
อืมขีดได้หลายเดี๋ยวแมงเด้อพี่น้องตาฟัง
อันที่ขีดได้หลาย <laughs> บ่แม่นหยังเดะกำลังโสกันเรื่องอันไล่อันนั้นนี่อยู่
ก็เลยไปลงเขียนผิดเจ้
ลงเขียนอันของน้อย
ผลออกว่าไงผลออกเนาะอันนี้ขีดนี่คือผลออกแล้วแล้วจุดผิดเนาะครับเนาะ
ครับ อันที่บ่ขีดขาจั่งแม่นผลออกอีหลีครับ
อ่าเราเราเบิ่งผิด ตาฟังเนาะนะครับอ่าคือมีพิเศษเขา เต็มเต็มบ่พอดีหกสี่หกเนาะ
ครับครับ
ออกออกตัวกลับเนาะ
ครับ
อืมหกสี่สี่หกนะครับ อ่ะที่เหลือก็สิเป็นเลขเด่นเขา
ก็มีที่จับบ่ได้ก็มีครับ
เลขเด่นพิเศษเขาหนึ่ง อืมโอ้สามตัวแตกเลยพอดี
ครับ
โอ้นะครับที่พอดีจับได้สามตัวแตกคือ พิเศษนะครับแม่นจับได้ก็สามตัวแตกเด้อนะครับก็เสียดายเอาเป็นยังพี่น้องบอกดูดอกว่าจับเอาเนาะพอดีเนาะ
ครับ จับเอาครับ มันจั่งอันนั้น
อืม ส่วนปกตินี่เขาเด่นนะครับห้า อ่าพิเศษนี่เขาเด่นหนึ่งเนาะแต่ว่าให้ผู้ใดจับพิเศษได้ก็จะเป็นฮอตสามตัวศูนย์หกสี่แล้วก็สี่หกพอดีเนาะอ่าจบๆกันมันตามต่อเลยครับพี่น้องวันนี้
ครับ
ท่านใจสำหรับเรื่องพอดีอืม
เบิ่งของไอ้ วันที่หกครับ
อืม วันที่หกเป็นชุด ร่วมกันนะครับเอาเบิ่งนะชุดร่วมมียังไม่ตัวอ่ะเดี๋ยวเพิ่นฟังนะ
ชุดรวมมี ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดสามศูนย์เจ็ดสี่ จับคู่ให้ก็สามเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสามสี่ พิเศษปกติ วี ไอ พี ศูนย์สามหกแปด จับคู่ศูนย์หกสามแปดสามหกศูนย์แปดเบิ้ลศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเด้อค่ะ
อืม อ่ะมีเลขเบิ้ลนี่เลยนะครับวันนี้บ่ลืมพอดีว่า
ครับครับ
<laughs> เอฟ ซี ทั่วกันว่านพอดีลืมเบิ้ลเลยนะ อ้าววันนี้คือลืมเบิ้ลเฮ้ยลืมน้ำขึ้นยังมาลืมน้ำเว้นอีกอยู่
<laughs>
<laughs> อ่ะนะครับว่า ตามชุดจอเนาะ
เอาเบิ่งชุดจอของไอ้ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด
นะครับประมาณนี้ได้นะครับอ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับจะไม่ได้พลาดนะ ลาวสตาร์ก็มีสองหนึ่งสองนะครับ เด่นแปดเนาะจับไปหนึ่งสามแปดสองแปดสามเก้า สามเก้านะครับแล้วก็เจ็ด เก้าหนึ่งสามหนึ่งสามนะครับจับไปสองสองเก้าสาม ศูนย์สองศูนย์เก้านะครับ ส่วนกาชาตินะครับ สามตัวมีแปดห้าศูนย์ เด่นแปดเนาะนะครับจับไปสองห้าแปดห้าสามแปดแล้วก็สองสาม อ่ะเวอร์เต็มๆครับจับมาจอไว้ผ
คูรับ
้ใดจับเก่งจับไปตัวแดงเด้อนะครับให้มาหกตัวนะครับสิมีอยู่ ตรงตำแหน่งมันไหนแต่ละของน้อยไปน้อยมันเนาะพอดีเนาะ
ครับผมครับผม
อ่าสามารถจับเองได้เด้อนะครับ เมื่อวานนี่ก็สามตัวแตกดู
ครับ
นะครับแต่ว่าจับอะไรซื้อเป็นของพิเศษนะครับ เอามาเบิ่งชุดยอดนิยมนะครับเดี๋ยวแม่ตุ้ยเป็นผู้อ่านให้ฟังเด้อนะครับ
ชุดยอดนิยมเนี่ยเขาดีครับเขาดี
เก่าดีเนาะสามตัวแตกมาดีพี่น้องช่วงนี้ต่อกันเลยเสมอเนาะ
ครับ
แค่ว่าปัญหายังจับเสนอใดซื้อเด้อนะครับ เอาแม่ตุ้ยอ่าน
ชุดยอดนิยมพิเศษ ห้าศูนย์ห้าเด่นหก จับคู่ให้ห้าหกหกหนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ปกติ สองหนึ่งแปดเด่นหนึ่งจับคู่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหนึ่งสอง วี ไอ พี สองแปดสองเด่นศูนย์จับคู่ศูนย์แปดสองศูนย์แปดสองศูนย์ศูนย์เด้อค่ะ
นะครับนี่เป็นชุดยอดนิยมเนาะนะครับ
ค่ะ
ชุดนี้ช่วงนี้เลขสามตัวเขาดีเด้อนะครับพี่น้องก็ลองจับได้นะ
ค่ะ
มี วังมือสองมือหันในวี่พี่เขาเก็บสมือเนาะสามตัวเนาะ
ครับครับ
มือว่านเนี่ยมาเขาพิเศษเด้อนะครับได้ชุดสามน้อยตัวนี้แหละสามารถเรียกเอาสามตัวได้เลยตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
มีสิทธิ์โอกาสแตกสามตัวนะครับจับดีๆเนาะบางครั้งพอเรียกก็จับถือแตกขึ้นกัน แต่ว่าผู้ใดเก่งเรียงจับคู่ก็ลองจับเองเนาะพอเรียกเนาะ
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆพี่น้องแคปมาเจ้าไว้นะครับจะว่าได้พลาดโอกาสเลขชุด เอ่อเจาะแล้วก็ชุดร่วมน้อยนะผลงานมีให้เห็นตลอดนะครับ เมื่อวานมาเลยก็ลงชุดนั่นให้น้ำนะครับ ก็ถือว่าแตกของเล่าเนาะ สำหรับผู้ชมของมาเลยนะครับ แต่ว่าผู้ใด ซื้อน้ำร่วมนี่บ่ผิดหวังเนาะแต่ละมือเนาะเขาเรียกเนาะ
ครับผม
อืมไอ้ตรงมือไทยก็ซื้อไทยได้ไอ้ตรงลาวก็ซื้อลาวได้
แม่น แม่นครับ
นะครับว่าแม่นธรรมดาชุดร่วมเข้าว่าร่วมฟังดีๆด้วยเนาะ อืม
แต่ชื่อมันก็บอกอยู่รวม คำว่าร่วมรวมหมด
แม่น
รวม
เลยเดะ
ร่วมเลยเบิดเนาะ
<coughs> ครับ
เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆเลขขอบจักรวาลเลยเลยพอดีเนาะ อืมเพราะว่าฮานอยนี่มันว่าแม่นน้อยเดียวมาเฮ็ดนะครับ
อืม เพราะว่าไอ้ที่ถอดออกมาเหลือน้อยน้อยตัวนี่คือเราเอามาตั้งหกนอยพู้นนี่
เลขจัง
แล้วมันมีเลขจักตัวหกนอย
อืม
เอามาคัดให้ ให้มันเหลือแค่สี่ตัว
แต่ละน้อยมีหกตัวเห็นว่าล่ะที่ออกมาเห็นบ่
ครับ ครับ
อย่างเขาสิคัดแต่ละน้อยหกตัวนี่มารวมกันเพื่อสิได้ถอดรหัสมาได้สี่ตัว
ครับ
มันบ่แม่นธรรมดาเนาะสองตัว
นั่นล่ะปัญหาที่เพิ่นอยากเห็นนำ บ่แม่นเพิ่นนี่ โอ๊ย สิมาเฮ็ดให้เบิ่งหยังบัดสิว่าอีก
เออ มันบ่แม่นเอาตัวเอาน้อยเดียวมาเฮ็ดแล้วเลยนะตั้งหกน้อยแต่ละน้อยมีหกตัว
ครับ ครับ พ่อใหญ่ลียังบ่ทันได้เก่งเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่ลียังถอดรหัสอยู่ บ่ทันได้สามารถที่สิเฮ็ดเป็นสูตรคือเพิ่นได้
เนี่ยนะครับคือว่า
มันก็เลยเฮ็ดความรวดเร็วให้บ่ได้ปานใดครับ
นะครับอาจจะบ่ทันใจแต่ว่าฮานอยลงให้ซุมื้อเนาะผู้มักเล่นตรงวันเนี่ยก็เล่นลงไปเนาะพอดีเนาะ
ครับ ช้าบ่ทันใจ แต่ว่าเลขพ่อใหญ่ลีถึงใจอยู่เดะ
เออ
<laughs>
<laughs>
เอ้ยบ่ปานบ่เฒ่าเลยเนาะ
<laughs> อืม
เออ เรื่องอัน นั่นมันแม่นติปลุกก็บ่ตื่นว่าติ
อืม <chuckles>
โทรศัพท์หลุดคามือว่าติ
เพิ่น เพิ่นนอนดึกนะ
เออนอนน้อยก็ดี
เพิ่นงมเฮ็ดอันนี้แล้วก็
อืม
เล่นเปิดโทรศัพท์ไว้เพิ่นก็หลับคา
อ่า
ยามมื้อคืน
นะก็คือว่าล่ะนะผู้เฒ่านอนน้อยเด้
พ่อใหญ่ลี พ่อใหญ่ลีนี่เป็นคนเป็น
เพิ่นนอนน้อยเดะ
อืมผู้เฒ่านอนน้อย
คนเฮ็ดอิหยังนี่ต้องนำให้ถึงอะนะ
หกทุ่มเพิ่นทันนอนอยู่
เออ
เป็นคนมักเฮ็ดอิหยังต้องเฮ็ดหา
เว้า
นอนน้อยอยู่เดะ
ให้ถึงเดะหมอรวย
เด้อืม
เพราะเพิ่นนอนน้อยเดะ
นี่เป็นคนแบบนั้น
เป็นยอมแพ้ง่ายเนาะ
เพราะว่าเห็นแต่ซุมอายุหลายนอนแต่วันเนาะเพราะฉะนั้นเพิ่นนอนดึกอีหลี
เออ ว่าผู้เฒ่านี่นอนแต่เว็นแล้วก็ตื่นแต่ดึก
ตื่นแต่ดึก
เอามาได้ยินดูแต่คำว่าคำว่าเฒ่าคือได้ยินดูโพด
พอลี่นอนดึกตื่นเช้า
เพราะว่า
เรียกพี่ได้ไหม
เพราะว่าเขาเจ้านอนวันเขาเจ้าก็นอนอิ่มแหมมันก็ได้ตื่นแต่วันตั่ว
เออ อ่ะ
โอ๊ย อายุส่ำนี้ยังบ่มีผู้ใด อั่น สลับเท้าเตะได้คือแสนชัยเดะ
เออ
อ่า
นอกจากพ่อใหญ่ลีผู้เดียว
แม่นวะ
นักมวยเก่า
แม่นคัก
เออ ยิ่งนักกติกก็แม่นมันวะอ่ะ เอาพี่น้องมาเบิ่ง ชุด
โชว์อีกจักเที่ยเด้อ
ร่วมเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่ลงเนาะ
ค่ะ
ครับ
ลงผ่านเวทีเลยนะครับ
โอ้มื้อนี้ก็ฝนตกอีกหมดมื้อมื้อนี้
อ่าเบิดมือแล้วพี่น้องเอ้ยนะคุณก็สากเด้ออย่าลืมเพจเด้อพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
อืมตามนี้นะครับชุดร่วมผลงานมีเสมอเนาะ
ค่ะ
คนที่ติดตามทางช่องพอลลี่นะ ก็คงจะมีโชว์นะครับฝากไว้นะครับ ช่องหมอรวยช่องแม่ตุ๋ยเด้อนะครับแม่ตุ๋ยก็รวยแล้ววัน
ค่ะ ค่ะ
หมอรวยกับปันโชคเนาะนะครับก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์
ค่ะ
ครับ
นะครับผู้ใดมักเล่าซีโตก็ตามแต่คือกันเนาะ อืมอ่านะครับจะเบิ่งคนผ่านเด้อนะครับ สังเกตสังกา
สังสังเกตสังกา
เนาะ อันใดมันเข้าดีอันใดมันบ่ดีครับ
ไอ้ที่ยกมาให้เบิ่งตอนนี้คืออยากให้เบิ่งสังเกตตัวน้อยๆแดงๆนั่นไหมครับ
อืมนั่นแหละอ่า
ตัวน้อยๆแดงๆนี่สำคัญแท้เดะ
ผู้ใด
โผล่มาสามอยู่เรื่อย
อืมนะครับ
ครับ
ก็คืออยากสังเกตแล้วว่ามันมันแม่นอีหลีนะมันเข้าสามตัวนี่มาสามสี่มือแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะอยู่น้อยใดก็บ่รู้เนาะพี่น้องก็ใช้วิธีสังเกต
ส่วนมากสิเป็นชุดยอดนิยมแหละครับพิเศษปกติ
อืมแม่นเนาะ
วี ไอ พี
อืมผู้ใดสังเกตเพิ่มก็ได้เนาะ
ครับ
อืมผู้ใดมือดีผู้ใดจับได้เก่งนะครับบางคนเพิ่นก็เก่งเรียงเอ่อสูตรเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นมีตัวเด่นตัวหยังเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็สามารถเอาพอลี่ไปจับซอยกันได้เด้อนะครับอืมเอาโชคๆมันๆขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปัน
ครับ
สูตรแนวทางเด้อนะครับ
ค่ะ
ตามพอลี่ว่าผิดหวังเนาะ
ค่ะ
มีทุกตัวเลขมีทุกสอบอ่าน้อยทุกล่าวทุกก็
ค่ะ
สารพัดพี่น้องเอาคนเก่งรอบด้านเนาะพอลี่เอาฝากอะไรก็ได้แชร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โชคๆมานครับ